ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์แห่งภาคมาฆบูชา เป็นครั้งที่ห้า ในวันนี้ อาตมาก็ยังคงกล่าวเรื่องปัญหาแห่งมนุษยภาพ ต่อไปตามเดิม เฉพาะในวันนี้จะกล่าวโดยหัวข้อ ว่า ความรู้ ที่เพียงพอ ตามที่ควรจะรู้ ในฐานะเป็นปัจจัยทางจิตทางวิญญาณ ชนิดที่ห้า เราได้กล่าวถึงปัญหาแห่งมนุษยภาพ คือปัญหาที่มีแก่ความเป็นมนุษย์ของเรา ความเป็นมนุษย์ของเราไม่สมบูรณ์ ก็คือยังเป็นปัญหา ยังไม่ได้รับผลจากความเป็นมนุษย์ โดยถูกต้องและสมบูรณ์ เพราะว่ามันขาดปัจจัย แห่งความเป็นมนุษย์นั่นเอง ในครั้งที่แล้วมา ก็ได้กล่าวถึงปัจจัย แห่ง ความเป็นมนุษย์ ในด้านจิตใจสืบมาตามลำดับ จนกระทั่งวันนี้ก็ยังคงกล่าวถึงปัจจัยแห่งความเป็นมนุษย์ ในด้านจิตด้านวิญญาณ เป็นคำรบ ที่ห้า ติดต่อกันไป คำว่าปัจจัยอาจจะมีบางคนไม่ทราบว่าอะไร บางคนมีความรู้แต่เพียงว่าปัจจัย คือสิ่งที่เขาเอาไปถวายพระ ไว้ให้ทายกทายิกาเอาไปถวายพระ แล้วก็ยังเข้าใจผิดเสียอีก คือไปเข้าใจว่าเงินที่เอาไปถวายพระนั่นคือปัจจัย เขาเข้าใจผิดไปว่าปัจจัยนั่นคือเงินที่เอาไปถวายพระ ที่จริงคำว่าปัจจัยไม่ได้เล็งถึงเงิน หมายถึงสิ่งเกื้อกูล แก่สิ่งที่จะต้องเกื้อกูลให้มันตั้งอยู่ได้ให้มันเป็นไปด้วยดี พระจะมีชีวิตอยู่ได้ต้องการปัจจัยคืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค นั่นแหละคือปัจจัย หนักเข้าหนักเข้าไม่ได้ถวายปัจจัยเป็นสิ่งของ ถวายเงินให้พระไปซื้อหาเอาเอง ทำกันอย่างนี้เรื่อยๆมาคนก็เข้าใจผิดว่าปัจจัยนั่นคือเงิน ถ้าจะว่าปัจจัยคือเงินมันก็ต้องถือว่าเป็นกรณีนี้เฉพาะกรณีนี้ คือปัจจัย เงินเป็นปัจจัย ช่วยให้ไปซื้อหาปัจจัยอีกทีหนึ่งซึ่งจำเป็นแก่การเป็นอยู่ ทีนี้สิ่งที่เรียกว่าปัจจัยนั่นปัจจัยทางกายสำหรับร่างกายอยู่รอดนี่ก็มี แล้วปัจจัยทางจิตทางวิญญาณให้จิตวิญญาณ อยู่รอดหรือถูกต้องหรือสมบูรณ์อย่างนี้ก็มี เกิดเป็นปัจจัยขึ้นสองฝ่าย คือปัจจัยฝ่ายกายและปัจจัยฝ่ายจิตวิญญาณดังที่กล่าวแล้ว ที่แล้วแล้วมาเรารู้จักกันแต่ปัจจัยทางฝ่ายกาย พูดกันไปทั่วไปหมดจะทั่วโลกก็ได้ เรื่องปัจจัยสี่ คืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและ เครื่องบำบัดโรคภัยไข้เจ็บ รู้จักกันเพียงเท่านี้ ก็สนใจกันเพียงเท่านี้ และเห็นว่ามันมีความสำคัญเพียงเท่านี้ ไม่สนใจปัจจัยอะไรมากไปกว่านี้ เพราะฉะนั้นความเป็นมนุษย์ของคนเหล่านั้นมันก็กลวงเป็นโพรง คือมันมีความสมบูรณ์แต่เพียงฝ่ายร่างกายหรือฝ่ายเปลือก ข้างในมันก็ยังกลวงอยู่ มนุษย์สนใจแต่ปัจจัยเพียงทางร่างกายสี่อย่างอย่างนี้ และรุนแรงยิ่งขึ้นทุกที จนผิดพลาด กลายเป็นไม่ใช่ปัจจัย ที่ใช้เป็นเครื่องบำรุงบำเรอกามารมณ์ไปเสีย ถ้าเราใช้สิ่งทั้งสี่นี้เพื่ออยู่รอดก็ไม่เป็นไรยังคงเรียกว่าปัจจัย แต่เดี๋ยวนี้เราใช้อาหารให้เป็นเหยื่ออร่อยอร่อย อาหารมื้อหนึ่งตั้ง10,000 บาทก็มีมันก็บ้า มันไม่ใช่อาหารมันก็กลายเป็นเหยื่อมันก็ไม่ใช่ปัจจัย เครื่องเกื้อกูลแต่มันกลายเป็น สิ่งทำลาย เครื่องนุ่งห่มก็เหมือนกันเราไม่ได้ใช้เพียงเป็นเครื่องนุ่งห่มกันหนาวกันลมกันแดดกันสัตว์รบกวน เราใช้เป็นเครื่องตกแต่งบำรุงบำเรอร่างกายยั่วกามารมณ์แก่กันและกัน อย่างนี้มันก็ไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มไม่ใช่ปัจจัยมันกลายเป็นเหยื่อสำหรับล่อลวงกัน ที่อยู่อาศัยถ้าต้องการที่อยู่อาศัยเท่าที่อยู่อาศัยมันก็เป็นที่อยู่อาศัยเป็นปัจจัย แต่ถ้าต้องการจะไว้อวดกันสร้างบ้านเหมือนวิมานแข่งเทวดาอย่างนี้ก็เป็นเรื่องบ้า มันไม่ใช่ปัจจัยแล้วมันเป็นเรื่องเหยื่อ ล่อหรือเครื่องอวด ความร่ำรวยอภินิหารกันเสร็จแล้วไม่ใช่ปัจจัยแล้ว ที่มายาแก้โรค ถ้าเราใช้เพื่อแก้โรคมันก็เป็นปัจจัย แต่ถ้าเราใช้เพื่อส่งเสริมกำลังเพื่อ ประโยชน์แก่กิเลสเช่นกามารมณ์เป็นต้น มันก็ไม่ใช่ยาแก้โรคแล้วมันเป็นยาพิษแล้ว ขอให้ระวังให้ดีเถอะว่าปัจจัยสี่นั่นมันยังทำผิดกันอยู่เหมือนกัน ของง่ายๆทางวัตถุก็ยังทำผิดกันอยู่เหมือนกัน แล้วจะไปทำถูกในสิ่งที่ลึกซึ้งได้อย่างไร ปัจจัยที่ลึกซึ้งคือปัจจัยฝ่ายจิต ฝ่ายวิญญาณ อาตมาอยากจะพูดอย่างท้าทายว่าท่านทั้งหลาย อาจจะยังไม่เคยได้ยินก็ได้คำว่าปัจจัยฝ่ายวิญญาณ ก็พูดกันแต่ปัจจัยสี่สำหรับชีวิตร่างกาย ไม่ได้พูดปัจจัยฝ่ายชีวิตที่เป็นวิญญาณ นั่นแหละทำให้ความเป็นมนุษย์นั่นมันไม่ถูกต้องมันไม่สมบูรณ์ มันยังร้อนระอุไปคือมันไม่ถูกต้องแล้ว ส่วนบุคคลก็ร้อนระอุไป ส่วนโลกทั้งโลกก็ร้อนระอุไปมนุษย์มีปัญหาเพราะไม่มีความถูกต้องในทางวิญญาณ สภาพการอันนี้ของมนุษย์นั้นเป็นที่น่าละอายอย่างยิ่ง ไม่ใช่น่าละอายต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มันน่าละอายแก่แมวซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน ข้อนี้หมายความว่าแมวไม่ต้องกินยาปวดหัวแมวไม่ต้องกินยานอนหลับ แมวไม่ต้องกินยาประสาทแมวไม่ต้องเป็นโรคจิตไปอยู่โรงพยาบาลโรคจิต คนทำไมจึงต้องกินยาปวดหัวต้องกินยานอนหลับต้องกินยาประสาท คน ยังต้อง ร้องไห้อยู่บ่อยๆแมวไม่เคยร้องไห้ เพราะมันไม่มีอะไรที่บีบคั้น ถึงกับจะต้องร้องไห้ นี่เรียกว่าความเป็นมนุษย์ของเรายังด้อยอยู่ไม่สมบูรณ์เป็นที่น่าละอายแมว ต้องคอยสนใจว่าอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้มนุษย์ไม่มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ คือสมบูรณ์แต่ทางเปลือกทางภายนอก